หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 69 พระพุทธเจ้าจะเสด็จสู่หนใด ตอนที่ 2 อีก 2-3 วันต่อมา มีดาบสอีกตนหนึ่ง ชื่อวัชโคต มาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา เขาทูลถามปัญหาอย่างเดียวกับดาบสคนก่อน ยกตัวอย่างเช่นคำถามว่า พระสมณโคดม ขอท่านได้โปรดบอกข้าพเจ้าว่า ตัวตนมีอยู่หรือไม่ พระพุทธองค์ทรงประทับนิ่ง มิได้ตรัสอันใด หลังจากที่ถามปัญหามากมาย โดยไม่ได้รับคำตอบเลย วัชโคตดาบสจึงลุกขึ้นแล้วจากไป หลังจากที่ดาบสจากไปแล้ว พระอานนท์กราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์เคยกล่าวถึงอนัตตา ความไม่มีตัวตน ในธรรมกถาของพระองค์ เหตุใดเล่า พระองค์จึงมิทรงตอบปัญหาวัชโคตดาบสเกี่ยวกับเรื่องตัวตน มีพระพุทธดำรัสตอบว่า ดูกรอานนท์ คำสอนเรื่องความว่างเปล่าจากตัวตน มีจุดหมายเพื่อเป็นแนวทางในการทำสมาธิภาวนา หาใช่เพื่อนำไปเป็นลัทธิคัมภีร์ไม่ หากผู้คนนำเอาเรื่องอนัตตาไปเป็นลัทธิคัมภีร์แล้ว พวกเขาก็จะติดข้องอยู่ในกรอบลัทธิ เราได้กล่าวบ่อยครั้งว่า คำสอนควรเป็นดั่งพ่วงแพที่ใช้ข้ามไปสู่อีกฝั่งหนึ่ง หรือเป็นดั่งนิ้วที่ชี้ไปยังดวงจันทร์ เราไม่ควรติดข้องอยู่กับคำสอน วัชโคตดาบสต้องการให้เราหยิบยื่นลัทธิคัมภีร์ให้เขา แต่เราไม่ประสงค์ให้เขาติดข้องอยู่ในกับดักของลัทธิคัมภีร์ ไม่ว่าจะเป็นลัทธิว่าด้วยอัตตาหรืออนัตตาก็ตาม หากเราบอกเขาว่ามีตัวตน นั่นก็จะขัดกับคำสอนของเรา แต่ถ้าหากเราบอกเขาว่าไม่มีตน แล้วเขายึดติดกับคำสอนนี้แบบลัทธิคัมภีร์ ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์อันใดกับเขาเลย จึงควรที่เราจะนิ่งเฉยเสีย ดีกว่าตอบคำถามเช่นนั้น ปล่อยให้ผู้คนคิดว่าเราไม่รู้คำตอบเสียดีกว่าให้พวกเขาติดอยู่ในกับดักความคิดแคบๆเช่นนั้น อยู่มาวันหนึ่ง ขณะกำลังเดินอยู่ พระอนุรุทธะต้องหยุดชะงัก เพราะมีดาบสกลุ่มหนึ่ง เข้ามาปิดทางขวางกั้น พวกดาบสไม่ยอมให้พระอนุรุทธะเดินผ่านไป จนกว่าจะตอบปัญหาของพวกตน พวกดาบสถามพระอนุรุทธะว่า พวกเราได้ยินมาว่า พระสมณโคดม ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งคำสอนของพระองค์ก็ซับซ้อน ลึกซึ้ง ท่านเป็นสาวกของพระองค์ เพราะฉะนั้นจงตอบคำถามนี้แก่ข้าพเจ้า เมื่อพระสมณโคดมมรณภาพแล้ว พระองค์จะยังคงมีอยู่ หรือดับสูญ ดาบสบอกให้พระอนุรุทธะต้องเลือกข้อหนึ่งข้อใดในสี่ข้อต่อไปนี้ เมื่อทรงมรณภาพแล้ว พระสมณโคดมจะยังคงมีอยู่ เมื่อทรงมรณภาพแล้ว พระสมณโคดมจะดับสูญ เมื่อทรงมรณภาพแล้ว พระสมณโคดมจะยังมีอยู่ด้วย และดับสูญด้วย เมื่อทรงมรณภาพแล้ว พระสมณโคดมจะไม่มีอยู่ด้วย และไม่ดับสูญด้วย ภิกษุอนุรุทธะทราบดีว่า ตัวเลือกทั้งสี่ไม่มีข้อใดที่ตรงกับคำสอนที่ถูกต้อง พระเถระจึงนิ่งเฉยอยู่ พวกดาบสไม่ยอมรับอาการนิ่งเฉยของท่าน พวกเขาพยายามบีบคั้นให้พระอนุรุทธะเลือกคำตอบข้อใดข้อหนึ่งในสี่ข้อ แต่ก็ไร้ผล ในที่สุด พระเถระจึงกล่าวขึ้นว่า นี่แน่สหาย ตามความเข้าใจของข้าพเจ้า ไม่มีข้อใดในสี่ข้อนี้ ที่แสดงความจริงตามคำสอนของพระสมณโคดม พวกดาบสระเบิดหัวเราะออกมา มีคนหนึ่งกล่าวว่า ภิกษุรูปนี้คงเพิ่งบวชมาแน่ๆ เขาจึงไม่มีความสามารถที่จะตอบปัญหาของเรา ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เขาพยายามเลี่ยงที่จะตอบคำถาม เราควรปล่อยเขาไปดีกว่า